สวัสดีค่ะ ทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กจะพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดิน สวนมะลิเก่านะคะคลอง 10 กม.16 นะคะ อยู่เยื้องกับวัดเจริญบุญอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ มาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินบ้านสวนนะคะ ที่นี่เรามีที่ดินแบ่งขายนะคะ แปลงละ 260 ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินแนวสวนเกษตรผสมผสานนะคะ สร้างบ้านสวน หรือจะทำธุรกิจการค้า ก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านจะรังสรรค์พัฒนาที่ดินของตัวท่านเองนะคะ หรือจะซื้อที่ดินเพื่อปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ป่าเศรษฐกิจ หรือต้นไม้ที่เป็นต้นผลไม้นะคะ อยู่ติดกันเลย อย่างแปลงข้างเคียงนะคะ ก็ปลูกเป็นต้นหมากนะคะ นี่ มีบางแปลงนะคะ คุณลูกค้าก็เข้ามาใช้ประโยชน์แล้วนะคะ นี่ ที่ดินที่ยังว่างก็มีหลายแปลงเลย ท่านใดสนใจนะคะ ต้องการที่ดินขนาด 260 ตารางวานะคะ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ นี่ มีหลายแปลงนะคะ คุณลูกค้าเข้ามาปลูกต้นไม้ ปลูกต้นผลไม้ทิ้งไว้แล้วนะคะ นี่ มีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงแล้วนะคะ สนใจติดต่อคุณตุ๊กเบอร์โทร 0992216289 ค่ะ วันนี้เราจะพาอัปเดตตลอด โครงการเลย นี่มีบางแปลงคุณลูกค้าก็เข้ามาถมมาปรับถมแล้วขุดบ่อ เพื่อเตรียมสร้างบ้านนะคะ บ้านสวนนะคะ บางแปลงคุณลูกค้าก็เข้ามาอยู่อาศัยนะคะ นี่ บรรยากาศยามเย็นบ้านสวนนะคะ อากาศก็จะบริสุทธิ์นะคะ พื้นที่ ก็จะเป็นพวกสวนเกษตรนะคะ สวนผลไม้ แหล่งน้ำมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทุกแปลงน่ะจะมีลำรางผ่านท้ายแปลงทุกแปลงเลยนะคะ มีน้ำเพื่อการเกษตรนะคะ น้ำเนี่ยก็จะมาจากคลอง10และคลอง11นะคะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลย และแต่ละช่วงของแต่ละโซนก็จะมีจุดกลับรถด้วยนะคะ อย่างแปลงนี้คุณลูกค้าก็มาปลูกต้นไม้ทิ้งไว้นะคะ ต้นไม้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ นี่ อย่างแปลงนี้คุณลูกค้าก็มาทำสวนเกษตรผสมผสาน ไม่ว่าจะปลูกมะละกอ ปลูกพืชผักนะคะ ฟักแฟง ปลูกหลายอย่างเลยนะคะ นี่ แปลงนี้เป็นตัวอย่างการใช้ประโยชน์ที่ดินที่ดีมากเลยนะคะนำผลผลิตนะคะ ไปขายด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เราอยู่ที่โครงการสวนมะลิเก่านะคะ วันนี้จะพามาชมสวนนะคะ มาอัปเดตสวนของช่างเล็กกันนะคะ นี่ขนาดพื้นที่นะคะ ช่างเล็กเนี่ยเขาซื้อ2แปลงต่อกันนะคะ แปลงละ260 ตารางวาต่อกันนะคะ ก็ พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลย เรามาอัปเดตสวนด้านในกันค่ะ เราเคยพาชมแล้วหลายๆคลิปนะคะ มาดูคลิปนี้นะคะ ล่าสุด โอ้โห ดูมะละกอดกมาก แล้วมาดูข้างใน นี่ ดู ตอนนี้ช่างเล็กกำลังรดน้ำอยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับช่างเล็กกันนะคะ นี่ มาดูสิคะ โอ้โห ดกงามมาก นี่ ดู นี่นะคะ คือตัวอย่างการใช้ประโยชน์ที่ดินโครงการสวนมะลิเก่าค่ะ นี่ด้านในก็จะมีพื้นที่ มีสระน้ำด้วย ดูมะนาวก็ดกมาก นี่ผัก นี่ โอ้ อันนี้ช่างเล็กกำลังเก็บไปขายนะคะ อันนี้คือผลผลิตจากในสวนนะคะ ก็เก็บไปขายได้ เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของสวนด้านในกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวยมาก
สวยไหม
สวยมาก
นี่ขนาดเก็บมันเป็นเข่งแล้วน่ะ
โอ้โห อันนี้ฟักใช่ไหมคะ
ปัก
อ๋อ
ขนาดเพิ่งเก็บวันต่อวันนะเนี่ย
โอ้โห คือมาทุกรอบสวยทุกรอบเลยค่ะ
วันเก็บไป 300-400อ่ะ สวยไหม
สวยสวยสวย นี่กำลังอัดคลิปเลยค่ะ สวยมาก
สวยมากล่ะ ก็ดู ใช้ว่าไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงเห็นปะ
คือมะละกอก็ดกมาก
ใช้แผ่นนี่ใช้ขวดเห็นไหม
อ๋อ อันนี้กันแมลงใช่ไหมคะ
อันนี้แมลงเข้าขวด แมลงวันทองจะเข้าขวด
นี่มะละกอก็งามมาก สวยมาก ดกมาก
โอ้โหสวยไหม
สวยสวยสวย
ไม่ค่อยได้มาผมวันสองวันมาที
โอ้ ไม่ได้มา รอบนี้มาอัปเดตมีอย่างอื่นเปลี่ยนแปลงตลอด <laughs> นี่
ส่วนนี้ก็อย่างนี้แหละมีความสุข
มาดู
เพิ่งเริ่มงาน
คืออันนี้คือปลูกจริงได้ผลผลิตจริง ดกมาก
แล้วไม่ใช้น้ำมันด้วยนะใช้โซลาร์เซลล์หมดเนี่ย
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ
ปกติใช้น้ำมันอาทิตย์ละ400เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
นี่ เขามีนวัตกรรมในการกำจัดแมลงไม่ให้มารบกวนผลผลิตในสวนด้วย
นี่ดูเห็นบ้าง ไม่ได้ฉีดยา เพราะไม่มีเวลาฉีด สวยไหมล่ะโอ้โหเนี่ย
สวยสวยค่ะ
ขนาดเด็กเป็นเข่งนะน่ะ เห็นไหม
อันนี้พื้นที่ 520 ตารางวาใช่ไหมคะ
ครับโอนเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ดู คือ ช่างเล็กนะคะปลูกแบบพื้นที่เต็มพื้นที่เลย520 ตารางวานะคะ นี่เรามาพบกับเจ้าของสวนกัน
เก็บขาย เก็บขายเก็บขายได้ทุกวันนะวันละ300-400สบายสบายมาถึงก็เก็บเลยนะเห็นไหมผมเก็บ
โอ้ เมื่อกี้เห็นเก็บอยู่ในกระบะ
ได้เข่งเลยนะว่าใส่เข่งเลย เยอะแตงกวาเยอะโอ้โหเห็นแตงกวาผมก็จะบอกโอ้โหแตงกวาอร่อย
นี่นะคะ ไหน ตรงไหนเดี๋ยวไปดู
ดูข้างล่างนี่เห็นไหมเนี่ยมันกำลังขึ้นเนี่ยผมกำลังปลูกเยอะเลยเนี่ยเห็นปะนี่น่ะมันเพาะเนี่ย
โอ้ อ๋อด้านในมีผลหรือยังคะ
แตงกวามะระ
มีผลหรือยัง
มีหมด มีโอ้กินก็โอ้โหเป็นเข่ง
โอ้วันนี้พาแม่มาด้วยค่ะ
โอ้โหมาเที่ยวมาชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โห
คือเก็บขายได้ตลอดเลยสร้างรายได้ได้ทุกวันเลยนะคะ
โอ้โหดูเลยนะ ดูดูไหมสวยปะล่ะ
โอ้มะละกอนี่ก็ได้เก็บขายเนาะมะนาว
อ๋อมะละกอเก็บได้เยอะ
โอ้
สวัสดีครับ
ครั้งที่แล้วเราก็มาส้มโออะไรก็กำลังดกเนาะเดี๋ยวเราไปดูแตง
ไม่เอาแล้วก็มองดูมันล็อก
อันนี้แตงกวานะคะ
ครับแตงกวา
เรามาดูแตงกวา ด้านในมะละกอปลาก็เยอะมาก
โอ้ปลาเยอะมากโอ้กินกันทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ20 ตัว30 ตัว
หลายแสนตัวเนาะเพราะว่าตัวหนึ่ง
อันนี้แหละปลาทับทิม ซื้อมา20 ตัวแล้วมันออกลูก
โอ้ก็หนึ่งตัวมันก็ออกหลายพันตัวนะ
โอ้ตัวเดี๋ยวนี้นะ3-4 โล
อันนี้ได้ขายด้วยไหมคะหรือว่าก็เลี้ยงไว้ดู
ขาย เอาปลาดูเลยไม่ใครมาก็อยากกินก็ทอดเอา
โอ้โห มาอัปเดตสวนรอบนี้ เรา5 ปีแล้วเนาะ
โอ้เริ่มหลอกวันนี้เองเพิ่งเอาไฟเข้า
โอ้ยยินดีด้วยค่ะยินดีด้วย
แล้วเนี่ยเห็นป่ะไฟฟ้าเข้าแล้ว
โอ้โหปลานี่หนูว่าหลายล้านตัวแล้วมั้งคะ
โอ้เยอะมาก
เพราะว่าแต่ละปีอ่ะปลาหนึ่งตัว
แล้วหอยก็เก็บ เดี๋ยว
หอยแบบนี้ใช่ไหม
หอยขม ไปทางนู้นไปไม่ได้แล้วมันจะเริ่มแฉะแล้ว เดี๋ยวต้องถอยมานี้ไปทางนี้กันน้ำมันเลยนะผมโสดผมนี่ไม่มีการใช้น้ำมันแล้วเลิกใช้ ยาฆ่าแมลงก็ไม่ใช้เพราะใช้นี่
คือออร์แกนิกแท้ๆเลยผู้บริโภคนี่คือ
แมลงวันทองเห็นป่ะดูเห็นไหม
เออ
มั่นใจได้เลย
ดูไหมแมลงวันทองเห็นไหม
แล้วมันเข้ายังไงอ่ะ
มันเข้าข้างในแล้วมันเป็นน้ำยามันจะดูดเข้าไป
โอ
แมง้วันทอง ตัวอันตรายที่สุดเลย
เออ
สำหรับสวน
ก็ดูดิผลเขางามทุกลูกเลย
นะ
วิธีเขามีขวดขายหรือว่าเขามีหัวขาย
มันก็หัวเฉยๆ
นี่แตงกวานี่ไง
อ๋อ
เขาก็ได้เก็บขายแล้วเนี่ย
โอ้เก็บเมื่อวานนี้เองผมมาเก็บทุกวัน
เขาบอกว่าเก็บทีละเป็นเข่ง
เป็นเข่ง
นี่ไงส้มโอเขาก็มี
นี่
มะละกอ
ดูตัด
เออ
มีพันธุ์อะไรบ้างคะเนี่ย
ไปน่ะ
เออ
ตอนนี้มันเป็นแขกดำต้นใหญ่แบบแล้วก็กิน
อันนี้ อันนี้ขนุนอะไรคะ
ฮะ
อืม
พันธุ์อะไรเนี่ย
พัน
อืม
เหลืองอะไรนะเหลืองทอง
ทองประเสริฐเหรอคะ
นะครับ เนี่ยเห็นป่ะแมลงมันจะเข้าไปในขวดอัตโนมัติเราก็ไม่ต้องไป
อืม
ดู
ดูแลมันมาก
ทำอ้อมเลย 520 ตารางวา
เออแล้วก็ไม่มีเวลาดูแลด้วยเนาะ
อู้ดูพริกสิ
แล้วนี่น้ำแล้วดูน้ำหยด
โอ้โหต้นเดียวนะเนี่ย
อืม
โอ้โห
ดูน้ำหยด
โอ้โหของช่างเล็กนี่งามทุกอย่างเลย
ก็ใช้ขี้ไก่นะนี่ขี้ไก่
อืม
อ๋อนี่
เวลา
ด้านหลังก็มีต้นมะพร้าวมีคลองมีลำราง
ด้านหลังด้านโน้นก็มี มะม่วงส่วนใหญ่จะเป็นมะม่วงฝั่งนู้นน่ะ
เนี่ย ดูสินี่สวนนี้ผ่านไป5 ปีแล้วก็ช่างเล็กก็ไปโอนเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วมีดาวไฟเข้าแล้วแต่ยังไม่ได้ติดแอร์หรอติดแอร์อยู่เนี่ย
นี่ ดู พริกดกมากทุกต้นเลย คือหนึ่งต้นนะเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยววันเสาร์นี้ว่าจะมาทำแอร์เนี่ยเขาเพิ่งไฟเพิ่งได้ 2-3 วันนะ
โอ้โห พ ริกก็แพงนะเนี่ย
เออพริกก็แพง
เนี่ยแตงกวาต่อไปจะเป็นแตงกวาหมดตอนเนี้ย ที่ต้นแตงกวา
โอ้แตงก็กำลังงาม
แล้วนี่แฟนกำลังเลื้อยใช่ปะ
ขี้ไก่เหรอ
ขี้ไก่ทั้งนั้นอะ
นี่ไง
อืม
เนี่ยปะผมซื้อขี้ไก่เป็นกระสอบ
นี่ไงถุง
เออ
ใส่
อ๋อเมื่อก่อนเลี้ยงไก่เองแต่ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วเนาะ
ไม่ใส่สารเคมี ไม่ได้เลี้ยงแล้วมันกินหมด เนี่ยใช้แผงโซลาร์เซลล์2แผงใหญ่เนี่ย
โอ้
โอ
ตั้ง timer เวลา
้
โอ้
10 โมงเที่ยงบ่าย
กี่
นั่น
2มันจะทำงานของอัตโนมัติ
หมื่นกี่พันกี่หมื่นคะเนี่ย
พอชุดหนึ่งประมาณ10,000 2 ชุดมันมี2 ชุด2 ชุดก็ 20,000มอเตอร์
อืม โอ้
8-9 ตัวนี่
อ๋อเดี๋ยวนะ
ลูกยอก็กำลังงามเลยเนาะ
นี่ใช่ไหมไอ
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์อันนี้
2 แผง
สองแผงนี่ก็ใช้ความกว้างก็ประมาณ 170 180 เนาะ
อ๋อ ติดแอร์เราก็ไม่เปลืองไฟเรามีโซลาร์เซลล์
ไม่ ติดแอร์ต้องใช้ไฟเพราะเราไม่เพราะว่าถ้าติดแอร์ใหญ่ๆอ่ะมันต้องใช้แผงเยอะติดแอร์เราใช้ไฟฟ้า
เออ แล้วเฮียอันนี้ใช้แต่
เรามาไม่มาเดี๋ยวผมกำลังทำห้อง
ในสระใช่ไหม
อันนี้ในบ้านนี่
โซลาร์เซลล์ใช้แต่ว่าบริเวณ
มาดูดิ
ในสระใช่ไหม
ครับผม
โอ้
อันนี้ห้องนอนคือติดแล้วล้อติดแอร์แล้วเดี๋ยวติดแอร์ 2-3 วันติดแอร์แล้วมาชมข้างในนี่ข้างในเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไฟฟ้ามาแล้วเดี๋ยวเดินไฟแล้วพอ
อ๋อนี่ไงไฟ มะนาว นี่
อย่างนี้ก็เปิดไฟอัตโนมัติอยู่แล้ว
โอ้
เนี่ยในขวดมันจะตัดเนี่ย
โหมาแต่ละรอบก็งามทุกรอบ
เออ ใช่
นี่ศาลาริมน้ำพักผ่อนชิวๆนี่ยามเย็นเรียกปลามาดูหน่อยค่ะหวานเรียกปลาเรียกแขกหน่อยไหน
<laughs> แม่ค่อยๆลงนะ
ไหนโชว์หน่อย <laughs> โอ้
โอ้นั่นไง
โห อันนี้ระบบโซลาร์เซลล์นะคะ
โซลาร์เซลล์หมดใช้ไฟฟ้าใช้ตอนนี้พอดีตอนนี้แสงมันยังไม่เปิดเพราะว่าไฟยังไม่มืด
เออ ใช่ อ๋อ
อ๋อมันจะ auto เหรอคะ
ครับ
เออ
เดี๋ยวเรารอดูปลานะ หวานปุ๊บมันจะมาปั๊บเลยนะหลายแสนหลาย
โอ้โหมัน
เขา
ล้านตัวเลย
โอ้โห
มาเก็บกันเรื่อยเลยอ่ะปลาเขามาขอกินเรื่อยผมก็ให้ผมไม่ห่วง
เออเออ เออเออ
อุ้ยดูรังนกสิ
เออ
ลมเย็นขนาดน่ะ
อันนี้ธรรมชาติ
ต้องมาเย็นต้องมาสัก 4 โมง
อ๋อ
5 โมงนี่มันเย็นแล้วพอดีไฟผมยังไม่ได้ติด
นี่ อันนี้ นี่เขามีระบบน้ำอันนี้หมุนเวียน
อันนี้คือเป็นให้ออกซิเจนเริ่มมาแล้วปลาเริ่มมา
โอ้ โหไหนปลา ไหนมาเข้าซีนหน่อยสิโอ้ตัวใหญ่แน่เลย
<laughs>
ใหญ่ๆงั้นแหละ
เออ
มันรู้ผม
ว้าว
เออ
โอ้ไปกินทิ้งอ่ะเป็น20-30 ตัวอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
เออ เออ
เนาะ
ปลาเยอะกุ้งนี่โอ้โหกุ้งฝอย
ไทย อ๋อมีกุ้งด้วย
กุ้งแม่น้ำก็เลี้ยงใส่กุ้งแม่น้ำไว้เนี่ย
เออ
อันนี้เราก็ปล่อย
ปล่อยธรรมชาติทั้งนั้นเนี่ยมันเริ่มมาอะไรนะ
อ๋อ
โอ้โหตัวใหญ่
โหนู่นก็ เออบุมอุ้ย
ว้าย
อุ้ย
ว้าย
มากันโอ้โหทีนี้มากัน
เดี๋ยวให้อ่าน
นี่มีเรือถีบด้วยนะ
เออเออ
ตอนนี้พอดีไฟผมไฟฟ้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะติดไฟจากไฟฟ้าแต่ตอนนี้เป็นไฟ
น่า โซลาร์เซลล์อ๋อ
โซลาร์เซลล์แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอมืดมันถึงจะเปิด
อ๋อมันต้องรอความมืดก่อนใช่ไหม
แต่เนี่ย timer เห็นป่ะนี่คือนี่ใช้แบตเตอรี่ คือไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วใช้ไม่ใช้น้ำเลย ไม่ใช้น้ำมันเลย
เออ อ๋อใช้แบตเตอรี่รถยนต์เลยใช่ไหม
ครับ แล้วก็ผ่านนะแล้วก็ลงนี่แล้วก็ใส่แบตแบตมีตั้งเนี่ยมีตั้งหลายตัว
แล้ว เออ ใช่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 มีอยู่
8 ชุด
เออ โอ้โหนู่น
ชุดหนึ่งประมาณ10,000อะ
อ่า
ที่ลงทุนมาคุ้มประมาณ2-3 หมื่น
เออ
เรื่องมาอะไรปะ
อุ้ย น่าภูมิใจเนาะน่ามีความสุขแล้วก็ตอนนี้แบบเป็นของเราเต็มร้อยด้วยเนาะ
มาดูปะ เราได้โฉนด
โอ้
โอ้โห
มาแล้ว
ยอุ้ย
ดูนั่นน่ะตัวส้มๆอ่ะ
เออ
แล้วมันก็ออกลูกเยอะด้วยนะ
โอ้ยมันออกลูกทิ้งแล้วบอกมันก็ต้องเอาไปกินอ่ะมันนั้นไม่ไหว
เออ
โอ้
มันเต็มบ่อหมดตัวจะตัวนี่
ดู ตัวละกี่กิโลแล้วเนี่ย
เออ
ตัว2-3 โลยังมีเลย
โอ
โอ้้ดู
เขาตัวใหญ่ๆเขาชอบกินอยากกินทอดเป็นปลามีแห
เออ โอ้ไม่เอา
โอ้ยไม่เอา
ไม่ห่วง
<laughs> โอ้
ไม่ห่วงนะเพราะฟาร์มเยอะจริง
ย โอ้ยอันนี้ปลาเขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลาทับทิม
ปลาทับทิม
โอ้ปลาทับทิมโอ้ยเนื้ออร่อยด้วย
อร่อยอร่อยมากเลยแหละถ้าได้กินแล้วบอก
ปลานึ่งเนาะ
โอ้โห
แล้วอร่อยตัวใหญ่ๆมันน่ากินเวลากินแล้วปลาของผมแบบเลี้ยงธรรมชาติเลี้ยงผักบุ้ง
นี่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 หนูตุ๊ โอ้ อืม
เห็นป่ะ
อืม
เออ อันนี้แบบปลากินพืช
อืม
มันก็กินทุกบางทีผมก็เอาผักมาให้แต่ส่วนใหญ่หมาก็ให้อาหารเนี่ยทำไมหมาก็
อืม
อุ้ยตัวเล็กตัวน้อยกำลังออกอีกเพียบเลยดูดิอุ้ย
ไม่ก็โอ้ ดูดิเดี๋ยวดูมันออกเห็นมันโอ้โหดูดิ
ดูสิ
ดูเอา
อุ้ยปลาทับทิมมั้ยเนี่ย
โอ้โห
แม่ เดี๋ยวแม่หน้ามืดไม่ต้อง
ไม่ต้องมา
ลงไป
เยอะจริงๆดูปลาสักที เห็นไหม
โอ้เห็นเห็นเห็นกล้องเห็นอยู่
โอ้มันออกลูกแล้วบอกกินไม่ทันมันน่ะ
โอ้โห น้องตุ๊
แบบตายแล้วเยอะมากเป็นล้านล้านตัวแน่เลยเพราะว่ามันแบบคิดดูสิ5
โอ้ ดูเลยนะ
ปีอะ
โอ้
เนาะ
แล้วมันเยอะจริงๆ
มันก็ต้องออกลูกตลอดอะ
โอ้
อุ้ย มะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมคะ นี่ก็ได้กินหรือยังเลย
ก็ได้ออกดอกออกลูก
อ๋อกำลังออก
อืม
ส่วนนี้มีทุกอย่างกะเพราโหระพาพริกมีทั้งนั้นมีครบชุดหมดข่าตะไคร้
ดูสิมาแต่ละรอบก็มีเรื่องให้ตื่นเต้นตลอด
อืม ใช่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 โอ
ดูปลาดิดูลูกปลาดิมะมันเยอะจริงๆ
้ โอ้
ใช่
ย
โอ้
อือ
มันเพิ่ง
มาดูถ้ามัน
หือ
คลอดเลยนะ
ออกแล้วมันโตแล้วจะไปไว้ที่ไหนยังมองอยู่ขนาดให้กินคนมากินทุกอาทิตย์นะอาทิตย์ละ20 ตัว
เออ มันไม่ไหวหรอกมันกินไม่ทันคนคนกินไม่ทันปลาคือปลามันโตขึ้นเออ <laughs> เออ
เคยกิน ว่าเหรอปลามันโตเร็วมันเยอะ ดูดินะฮะ
เออ
โอ้แล้วเนี่ยเรามีการอย่างนี้ด้วยมีการให้
ให้
เขาเรียกว่าให้
ออกซิเจนด้วย
ออกซิเจน
ออกซิเจนมันเนาะ
มันจะอัตโนมัตินะมันจะออกสี่เวลาคือมันจะทำงานของมันโดยอัตโนมัติ
เออ อ๋อเราตั้งเวลาเลยใช่ไหม
9 โมง 11 โมงบ่าย 2เนี่ยบ่าย 3เนี่ยจะตั้งแล้วแต่เราตั้ง
อ๋อ
เนาะ
อ๋อ